สวัสดีค่ะ แม่ปาล์มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาสกรีนเสื้อกันนะคะ ซึ่ง งานสกรีนเสื้อเนี่ยเป็นธุรกิจของครอบครัวเรานะคะ ตอนนี้แม่ปาล์มกำลังออกแบบเสื้อให้ลูกค้าอยู่นะคะ เป็นการสกรีนเสื้อกีฬาค่ะ ออกแบบด้วยโปรแกรมนะคะ โปรแกรมนี้ก็แม่ปาล์มซื้อลิขสิทธิ์มานะคะ ตอนนี้เราก็ มาขั้นตอนออกแบบก่อนค่ะ โปรแกรมออกแบบนะคะ ถ้าแม่ปามอยากจะใส่ชื่อนะคะ อยากจะใส่ชื่อเราก็จะมี แบบอักษรนะคะ ให้เลือกเยอะแยะนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหน สมมติแม่ปามจะเอาชื่อ น้ำขิงน้ำโมชาแนลค่ะ เห็นไหมคะ Channel นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้แม่ปามก็กด ตกลง แล้วก็เราก็จะมาขยับขยายกันนะคะ หนึ่งแผ่นสีขาวก็ขนาดเท่ากระดาษ A4 นะคะ ถ้าแม่ปามจะ ตกแต่งรูปภาพนะคะ แม่ปามก็จะมาเลือกในใส่ภาพตกแต่ง แม่ปามใส่ตัวนี้นะคะ Love นะคะ หรือว่าแม่ปามจะ อัปโหลดรูปภาพก็ได้นะคะ ใส่ภาพพื้นหลังก็ได้ค่ะ แม่จะใส่ ภาพตกแต่งอีกหนึ่งภาพค่ะ เอารูป เอารูปหน้านี้ละกันนะคะ แต่ว่ากระดาษมันเหลือนะคะ แล้วก็ พยายามหารูปมาใส่นะคะ เพื่อที่จะเอาไปตกแต่งในวัสดุอื่นได้อีกนะคะ พอแล้วค่ะ แม่ปามก็ ไปที่เพิ่มคิวพิมพ์ นะคะ แล้วก็เปิดคิวพิมพ์ค่ะ ก็จะเจองานออเดอร์เก่าๆนะคะ ทีนี้แม่ปามก็ จะ พิมพ์ที่แม่ปามเลือกไว้นะคะ ก็พิมพ์ที่เลือกนะคะ เสร็จแล้วก็มาตั้งค่า ไปที่ Epson ผิวด้านค่ะ มาตรฐานสูงค่ะ ก็ตั้งค่าเครื่องปริ้นทั่วไปนะคะ แล้วก็ไปลักษณะการพิมพ์ กลับซ้ายไปขวาด้วยค่ะ กำหนดเอง กำหนดการพิมพ์ขั้นสูง จัดการค่าสีนะคะ RGB นะคะ แล้วก็แถบเลื่อน แล้วแต่ว่าเราจะ ให้สีไหนอ่อนสีไหนเข้มนะคะ แม่ปามก็แม่ปามพอใจแล้วค่ะแม่ปามก็กด ตกลง ทีนี้ตรงนี้ก็โอเค นะคะ แล้วก็1แผ่น แล้วก็ ตกลงเลยค่ะ เครื่องปริ้นนี้นะคะ เป็นเครื่องปริ้น ทำใหม่นะคะ ใช้หมึก Supplement ไม่รู้แม่ปามพูดถูกไหม คือหมึกซับนะคะ ใช้ในงาน สกรีนร้อนงานฮีทนะคะฮีทซับนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปริ้นรูปออกมาแล้วนะคะ เราก็เอามา เตรียมเครื่องนี้นะคะ ที่ร้องตืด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 นี่เขาเรียกเครื่อง ฮีท Supplement หรือเปล่า เดี๋ยวแม่มันต้องไปศึกษาใหม่ว่าเขาเรียกว่าไงนะคะ ทีนี้เราก็ตั้งเวลาแล้วพอถึงเวลา เราก็กดลงไปนะคะ ตอนนี้คือแม่ปาม รีดเสร็จแล้วนะคะ แม่ปามก็จะหั่นแล้วค่ะ ลักษณะของมันนะคะ เราต้องใช้กระดาษรองด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นรอยไหม้นะคะ ไม่สวย นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ จริงๆเราต้องใช้สกอตเทปกันความร้อนด้วยนะคะ แต่ทีนี้ของแม่ปาหมดพอดีค่ะ แล้วเราก็ปิดเครื่องเลยนะคะ นี่ถ้าอย่างนี้แสดงว่าผ่านนะคะ